เฮ้ยเธอข้อเนี้ยยากเนาะโอ้มันยากอ่ะ ข้อเนี้ยก็ยาก เธอทำได้ไงเธอเก่งจังเลย เนี่ยข้อเนี้ยก็ยากเธอทำได้ไงอ่ะเธอเก่งเก่ง นี่เธอเรามีขนมเรามาแลกขนมกินกันไหม
เอา เอาเธอมันไม่ขนมแค่ชิ้นเดียว
เอ้าเหรอ อืม แม่เรามารับแล้วเราไปก่อนนะ
อ้าวไปซะแล้ว
โอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย เธอ
อะไร
กระเป๋าตังค์เราหายอะเราหิวข้าวมากเลยอ่ะ
เอาให้
ขอบคุณมากนะ
กิน
อืมขอบคุณมากเลยนะ เราอิ่มมากเลย
อ้าวกินซะหมดเลย
เธอเรามาเล่นเกมกันไหม
เอาสิ
ใครทายถูกว่าขนมอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคนนั้นจะได้กินขนม
เอ๊ะ
เอ๊ะ เลย นี่นะ อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
อุ้ยเธอทายผิด เธอทายผิดเราได้กินขนม อันนี้อันใหม่นะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
อืม
อุ้ยเธอทายผิด เราได้กินขนม อุ้ยขนมหมดแล้วว่าเราเลิกเล่นแล้วนะ
อืม อ้าวหมดแล้ว
อุ๊ยขนมใหม่แล้วขอกินบ้างสิ
ไม่ได้ แม่ฉันเพิ่งซื้อมาให้ใหม่
ถ้าเธอไม่ให้เรากินนะเดี๋ยวเราจะไปฟ้องครูว่าเธอแอบหลับในห้องเรียน
เอาไปเอาไปแล้วอย่าไปฟ้องครูล่ะ ถ้าเขาไปบอกครูแล้วตายแน่เลย